ครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะ เรามาดูกันว่า เราจะสร้างเครื่อง VM เนี่ยบน Google Cloud Platform ได้ยังไง ก็เราสมมติฐานว่าทุกคนมีสวิตเขาเรียกว่ามี Google Cloud Platform Account กันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์สร้างโปรเจกต์ไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ให้ทำการ create instance ขึ้นมาอ่านะครับ เดี๋ยวรอ refresh สักหน่อยหนึ่งทางเนี้ยมันจะคำนวณ default ราคามาให้เรานะครับ โดยคิดที่ สอง V C P U นะครับ RAM สี่ กิกนะ แล้วก็ disk เนี่ย สิบ กิกอ่ะ เดี๋ยวเราตั้งชื่อให้สื่อความหมายนะครับ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อกันให้สื่อความหมาย ผมขออนุญาต refresh ทีหนึ่งอ่าโอเค ตอนนี้เราก็เช็คตั้งชื่อนะครับ เช่น web server เช่นเราจะเอาเครื่องนี้ทำเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์สำหรับตัว Production อย่างนี้นะครับ อาจจะตามด้วยชื่อเว็บด้วยก็ได้ เช่น DevOpsSkills อย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นเว็บของผมเองนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อการ demo เราเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็จะให้เซิร์ฟเวอร์นี้ไปตั้งอยู่ที่ไหนที่ Data Center ใน region ไหนนะครับ เราก็เลือกเป็นสิงคโปร์เพราะว่ามันจะใกล้ในใกล้กับเมืองไทยที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกโซนว่าจะเอาโซนไหน เรื่อง region กับโซนจะมีผลต่อราคาด้วยเช่นกันนะมันก็จะคำนวณราคาใหม่แบบนี้นะครับ ส่วนการเปลี่ยน ซี พี ยู Memory ผมจะยังไม่เปลี่ยนจะใช้ default ที่มันตั้งมาให้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนขนาด boot disk นะครับ จะเปลี่ยน สอง เรื่องที่เกี่ยวกับ boot disk ก็คือ โอ เอส กับขนาดนะครับ Type ก็เป็น Balance Persistent Disk ไปนะครับ มันจะมีผลต่อราคาด้วยเหมือนกันตรงนี้ แล้วก็มีผลต่อความเร็วจำนวน ไอ โอ นะครับผมจะเลือก Ubuntu แล้วกันอ๋อผมต้องเลือกตรงนี้นะครับ Ubuntu โอเค อาจจะเอาเป็น ยี่สิบสอง ก็ได้นะครับ หรือเอา default ของมันก็แล้วกันนะครับ กด select เราเลือก ซี พี ยู เลือก Memory แล้วนะครับ เลือก Boot Disk แล้ว ต่อไปมาดูเรื่อง Network นะครับ Network อยู่ตรงไหน Network จะดูที่ Advanced Option ตรงนี้นะครับ แต่ปกติแล้วเราจะไม่ change อะไรเกี่ยวเกี่ยวกับ Network นะครับ จะใช้ Default จริงๆนะง่ายๆเลยที่สุดแล้วคือ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันก็ได้เรื่อง Network แต่ว่าถ้าทำให้ถูกต้องตามหลักจริงๆเนี่ย เราจะมาดูกันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะคลิกให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ Network ก็เช่น จะเอาเครื่อง VM เนี่ยไปเกาะกับ Subnet วงไหน ซึ่ง Google Cloud เนี่ยก็ทำ default subnet มาให้เราละ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปคำนึงอะไรถึงตรงนี้มากสำหรับคนที่มาเริ่มใช้งานแล้วไม่ต้องเข้าใจอะไรมากก็ใช้ default ไปเลยนะ สามารถสร้าง add interface ก็คือการ์ด LAN เพิ่มใหม่เข้าไปได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีแค่ การ์ด interface อันเดียวนะครับ หรือ disk เพิ่ม disk เข้าไป สอง ลูกก็ได้ แต่อันนี้เราจะใช้ default อยู่ที่ boot disk หนึ่งลูกนะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้ ตรงนี้นะครับว่าเกาะอยู่กับ subnet ที่ชื่อว่า default นะฮะเกาะอยู่กับ network default subnet default พูดให้ถูกต้องพูดอย่างนี้เนาะอ่ะโอเคจากนั้นทำการสร้าง ไอ พี address ให้ด้วยไหม ไอ พี address ในที่นี้หมายถึง public ไอ พี address ที่จะต่อเข้ามาจากข้างนอก มันจะเป็นการทำ NAT ไอ พี เข้ามานะครับ เพื่อความง่ายเนี่ยเราก็จะทำเป็น NAT ไอ พี แล้วก็มาเกาะกับเครื่องนี้ด้วย แต่ว่าถ้าจะให้ถูก practice จริงๆเนี่ยเราจะไม่ทำ NAT เข้ามา แต่ว่าเราจะทำผ่าน load balance เข้ามาหาที่นี่เครื่อง VM ของเราเอง แต่ว่าเพื่อความสะดวกเราก็ใช้ default setting ไปนะครับ เอาละจากนั้นเรามารีวิวดูทบทวนดูอ่ะน่าจะครบถ้วนหมดแล้วนะครับ เรากด create นะครับอ่าอาจจะต้องรอสักหนึ่งนาที เดี๋ยวผม stop หน้าแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งครับ ก็ผ่านไปละก็เสร็จละนะครับอ่าเราได้เครื่องเซิร์ฟเวอร์มาหนึ่งเครื่องนะครับ บางทีผมจะเรียกสลับกันไปมาระหว่าง VM กับเซิร์ฟเวอร์แต่ว่าให้ให้เข้าใจว่าเออมันคือไออันเนี้ยอันเดียวกันนะครับ จะเห็นว่ามี external ไอ พี มาให้เราเลยเห็นไหมครับตัวนี้อ่ะเราลองทดสอบ ping ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบโดยการ ping ping นะครับอ่าอย่างนี้อ่า ping ได้ละนะครับโอเคไม่ไม่ได้มีการบล็อกว่าเออว่าห้าม ping อะไรนะครับเอาละจากนั้นเราจะต่อเข้าไปหาเครื่องที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยได้ยังไง เราก็ใช้ตัวนี้ฮะใช้เขาเรียกว่าเป็น Web Based Shell Terminal นะครับอ่าตัวนี้ จริงๆ เราสามารถที่จะใช้โปรแกรม Secure Shell บนเครื่อง Windows ของเราก็ได้ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้มากกว่านะครับ คือถ้าเราจะใช้โปรแกรม Secure Shell อย่างเช่น PuTTY หรืออะไรอย่างเงี้ยบนเครื่อง Terminal ของเราเองเนี่ย มันจะต้องมีการ Authent Set up Authentication โน่นนั่นนี่มากมายอ่าซึ่งมันจะยุ่งยากกว่านะครับ เอาละเราเข้ามาละ อันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นเป็น shell ที่เราต่อเข้ามา Secure Shell หาเครื่องที่เราสร้างมาตะกี้เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะอ่าอันนี้ก็จะเป็น Service เขาเรียกว่าเป็นเป็น Account ของเราก็จะสร้าง Home Directory ให้เรา เราลอง ping ลองทดสอบ ping นะครับ ลองดูซิว่า ping ออกไหม คือมันจะเซต ขาออกให้เราเรียบร้อยแล้ว NAT ขาออกอะไรพวกนี้นะเราไม่ต้องไปกังวลตรงนี้นะครับอ่านี้เราจะทดสอบ ไอ พี ของเราได้ยังไงอ่ะเราลองทดสอบดูนะวิธีการทดสอบ ไอ พี ของเราที่ผมจะใช้เนี่ยชอบใช้ก็คือว่า อ่าผมจะไปยิงเป็น เอ พี ไอ ออกไปข้างนอก อ่า my ไอ พี เอ พี ไอ นะครับแล้วก็เรามาดูว่า คนข้างนอกเนี่ยเขาจะเห็น ไอ พี NAT ขาออกเราเนี่ยเป็นอะไรนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้แล้วกันอ่ะเป็นแบบนี้นะครับ Copy มาแล้วเราก็ใช้ curl อ่า อย่างเงี้ยนะครับ อ่ารอสักพักหนึ่งมันกำลังตอบหาอยู่ อ่ะ กลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ผมพักหน้าจอไปนิดนึงอ่าพอดีมันค้างไปหน่อยอ่ะเราลองใช้โปรแกรม curl ยิงไปที่ เอ พี ไอ นี้นะครับ อ่าจริงๆเมื่อกี้มันตอบกลับมาแล้วว่าคือ ไอ พี นี้จริงๆแล้ว ไอ พี เนี่ยคือ ไอ พี เดียวกันกับ ที่เรา ping เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมันก็คือ ไอ พี ของของเครื่อง VM ที่เราสร้างขึ้นที่เราเพิ่ง NAT เข้ามานะครับเดี๋ยวผมยุบหน้าจอไปนิดนึงแล้วเรากลับมาตรงนี้ เนี่ยฮะก็คือ ไอ พี เดียวกันนี่แหละนะครับ อ่าลองดูนะเห็นไหมตัวนี้นะครับสาม สี่ หนึ่ง ความหมายก็คือว่า ไอ พี ขาออกกับขาเข้าเนี่ยมันเป็น ไอ พี เดียวกันเพราะเราเราทำ NAT ตรงนี้ไว้นะครับ เอาละจากนั้น ทีนี้เราจะทำยังไงถ้าเราอยากจะบอกว่าให้คนข้างนอกเนี่ยต่อเข้ามาผ่านพอร์ต แปดสิบ หรือ สี่สี่สาม ให้เราได้เนี่ย โดย default เนี่ย มันจะ disable หมดเลย firewall เนี่ยจะปิดหมดเลยไม่ให้ไม่ให้ต่อเข้ามาได้จะเปิดไว้แค่ ping เท่านั้นนะครับ เราจะต้องไป set firewall จากอีกเมนูหนึ่งแต่ว่าก่อนที่เราจะไป set firewall เนี่ยเดี๋ยวเรามา สร้าง tag เขาเรียกว่า network tag ให้กับเครื่อง VM นี้เพื่อที่จะไปใช้ในการทำ setting ของ firewall อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเรากดมาที่ ที่เครื่อง เมื่อกี้นี้นะครับเรากดมาที่ตรงนี้ อ่ะกดเข้ามาตรงนี้นะครับ จากนั้นกด edit การแก้ tag เนี่ย network tag เนี่ย ไม่จำเป็นต้อง down เครื่องก่อนนะครับไม่จำเป็นอ่า เราทำตอนที่เครื่อง on ได้อยู่เลยใส่ตรงนี้นะครับเช่นสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะเอาไปทำเป็นเครื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์อ่ะ เราก็ใส่ tag เป็น production อย่างเงี้ยนะครับจากนั้น save อ่ากำลังอัปเดต tag อยู่นะครับเดี๋ยวเรา save ไว้หน่อยอ่ะในระหว่างนี้เราก็ save คำ อ่าเพื่อเราจะต้องไปใช้มันนะครับ network tag อ่าตัวนี้นะครับเรา save เก็บไว้ นะครับเก็บไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวเราจะต้องไปใช้ใน ใน Notepad อะไรก็ว่าไปอ่ะแต่ผม save เก็บไว้ที่นี่เดี๋ยวเราเก็บไว้ใน Notepad นะเดี๋ยวเราจะต้องไป ใช้ตอนทำ firewall นะครับ เอาละ เราลองดูซิว่าเราจะทำยังไงต่อนะ ก็เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เรามาที่ Network Service อ่ะต้องมาดูที่ตรงนี้ วี พี ซี นะฮะ แล้วก็มาดูที่ Firewall ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีชุด Firewall ที่เป็น default มาให้เราละ เราก็ create นะครับ เลือกไปที่ create firewall rule นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อ firewall เช่น อ่า เป็น web server ขีด อ่า เอช ที ที พี อ่า เช่นแบบนี้นะครับ หมายความว่าเราจะ allow allow เอช ที ที พี กับ เอช ที ที พี เอส อ่า แบบนี้ตั้งชื่อนะครับ log มีไหมไม่ต้องก็ได้นะครับ อ่า default network VM ของเราเนี่ยเกาะอยู่ที่ network วงไหน วง อ่ะ เกาะอยู่ที่ network ที่ชื่อว่า default อ่านะครับ เราก็ต้องบอกมันนะว่า firewall เราเนี่ยจะทำกับ network ตรงนี้ อ่า เป็นขาขาเข้านะ แล้วก็ rule ให้เป็น allow นะครับ ทีนี้แหละตรงนี้นะครับ เราจะระบุเครื่องเนี่ยที่จะให้ firewall เนี่ยไป apply เนี่ย โดยใช้อะไร ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะใช้ระบุ ไอ พี เครื่องต้นทาง ไอ พี เครื่องปลายทางพอร์ตอะไรใช่ไหมฮะ แต่พอมาอยู่บนคลาวด์เนี่ย ไอ พี เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็น dynamic วันนี้จะเป็น ไอ พี นี้เครื่องเดียวกันเนี่ยเครื่องเดิมแต่วันหนึ่งอาจจะเป็นอีก ไอ พี หนึ่งก็ได้ shutdown เครื่องปิดเปิดใหม่ อาจจะได้อีก ไอ พี หนึ่งนั้นการทำ firewall ถ้าจะต้อง fix กับ ไอ พี address เนี่ยมันจะไม่ยืดหยุ่น เขาก็เลยมีคอนเซปต์ของการทำ Network Tag นะที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วเราเซฟเก็บเอาไว้นะครับที่ชื่อว่า Web Server Production เนี่ยนะครับพอเราได้มาแล้วเราก็บอกว่าอ่ะเราจะทำ firewall นะของเครื่องปลายทางโดยระบุมันด้วย tag อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ใส่ tag เข้าไปนะครับ allow source แบบ ไอ พี วี สี่ นะอ่าตอนนี้เราบอกว่าเราจะทำให้ทุกๆเครื่องในอินเทอร์เน็ตเนี่ยต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็กำหนด CIDR ไปทับศูนย์ก็คือ any ไอ พี นะครับอ่าตรงนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ทีนี้พอร์ตล่ะ ใช่ไหมพอเราเป็นเว็บเนี่ยเราก็จะเป็น H อ่าแปดสิบ ใช่ไหมฮะ กับ สี่สี่สาม สี่สาม ก็จะเป็น เอช ที ที พี เอส นะครับ เราจะเราจะต้องระบุพอร์ตเสมอ เราไม่ควรจะกำหนด any port allow all พวกนี้เราเราไม่ควร เพราะว่ามันจะเสี่ยงมากเกินไปนะครับ แล้วเราก็กด create Firewall สร้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งอ่าในว่าให้มันหมุนหมุนเรารอไปสักพักหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเข้ามาดูนะครับ อ่าที่ให้เข้ามาดูเนี่ยเพราะว่า พอเราเข้ามาดูเสร็จ เราจะเห็นเลยว่า Firewall มันจะบอกเลยว่าไอ้ rule ที่เราเพิ่งสร้างเนี่ยมัน apply กับเครื่องไหน ซึ่งก็เครื่องนี้นะครับ นั้นตอนนี้เราน่าจะต่อเข้ามาได้ละอ่าเพียงแต่ว่า ตอนนี้เครื่องของเราเรายังไม่ได้ติดตั้ง ลงเว็บเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรให้มันต่อเข้ามา มีพอร์ต แปดสิบ เนี่ยรอ connect เข้ามาได้ เพียงแต่ว่า Firewall เนี่ยยอมให้เข้ามาแล้ว เพียงแต่ว่า service เนี่ยยังต่อเข้ามาไม่ได้อ่าเพราะว่ายังไม่มีใครที่เปิดพอร์ต แปดสิบ หรือ สี่สี่สาม รออยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกลับไปที่หน้า VM กันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ามาที่นี่ จากนั้นเราเอา ไอ พี นี้มาอ่ะ copy ไอ พี มานะครับ ลองมาดูซิเรา อ่าลองเช่น สมมุติเราบอกว่า เอช ที ที พี หรือหรือใช้พอร์ต แปดสิบ ก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่ามันขึ้นว่า connection refuse นะครับอ่ะ อ่าพอร์ต แปดสิบ เราจะเห็นว่ามันขึ้นว่า connection refuse connection refuse คือไม่มี service ที่อยู่บนเครื่อง VM เนี่ยเปิดพอร์ต แปดสิบ หรือ สี่สี่สาม รออยู่ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง set firewall ให้ต่อเข้าไปไม่ได้นะครับ มาที่ วี พี ซี กลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วมาที่ firewall อ่ะเรามา ปรับแก้นะ เดี๋ยวเรา edit ไป เรา จะ disable มันนะครับ ชั่วคราวทีนี้อ่ะเราจะทำยังไงโดยที่เราไม่อยากจะไปลบมันนะ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนพอร์ตเป็นพอร์ต แปดร้อย แล้วกัน อ่าพอร์ต สี่สิบ แล้วกันนะครับ เพื่อให้มันไปที่พอร์ตใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะต่อเข้ามา เรากำลังจะพิสูจน์ว่าตอนเนี้ย เรายังไม่ได้เปิด firewall ให้ต่อเข้ามา แล้วเราดูว่า error มันจะต่างกันยังไงกับที่เราทำเมื่อเมื่อกี้นี้ที่เราได้ error ว่า connection refuse นะครับ เอาละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้นะ ผมจะขอ refresh เห็นว่าหมุนหมุนติ้วติ้วเลยแล้วเดี๋ยวสักพักนึงมันจะบอก connection time out นะครับอ่า หรือเรามา ลอง curl ดู เนี่ยนะครับ อย่างนี้ก็ได้ลอง curl ดู มันจะค้างเติ่งนานอ่า could not resolve อ่าเดี๋ยวขอโทษทีครับผมใส่ตัวนี้ผิด ต้องเป็นตัวนี้แค่นี้พออ่า ตัวเนี้ยมันจะค้างเติ่งนานเลย แล้วมันจะบอกว่า connection time out เพราะว่ามันไม่ผ่าน firewall มันไปไม่ถึงเครื่องเลย อ่า เห็นไหม connection time out เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หรือ สี่สี่สาม เนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ connection time out ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไป set firewall ใหม่ เอาให้ชัวร์ นะครับ อ่ะ กลับไปเซตสี่สี่สาม แปดสิบ ใหม่ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อ นี้นะครับ ผมจะ refresh ใหม่ อ่าเห็นไหมเป็น refuse แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ามันผ่าน firewall เข้าไปแล้วเพียงแต่ว่ามันไปถึงเครื่อง VM ที่เราตั้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันไม่มี service อะไรที่ listen port รออยู่ มันก็เลยขึ้นว่า connection refuse นะครับ ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆสำหรับการสร้าง VM บน Google Cloud Platform นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าๆผมจะหาเรื่องใหม่ๆมานำเสนอต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย